มาพบกับฉันกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นมารีวิว นี่ค่ะลิปสติกคิตตี้ค่ะ แต่เป็นลิปสติกที่กินได้ค่ะ แพ็กเกจน่ารักมากเลย แล้วก็ไม่ใช่ลิปกลอสแล้วด้วยนะคะนี่ค่ะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยค่ะ แกะซะถุงพังเลย นี่ดูหลอดลิปสติกสิคะ เขาเรียกว่าหลอดหรือเปล่า แท่ง ลิปสติกแท่ง นี่นะคะ เป็นรูปเฮลโลคิตตี้ สวยมาก อยากรู้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวคุณขอเปิดดูเลยแล้วกันนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ โอ้โห ห่อพลาสติกมาด้วย แกะออกก่อนนะคะ ลิปสติก โอ้ย โอ้ ออกมาแล้วใช่ไหมลิปสติก แล้วถ้าจะกดลงไปมันจะทำยังไง หมุนไม่ได้ นิ้วกดนะ เสร็จแล้วค่ะลิปสติกของเฟิร์นแกะพลาสติกเรียบร้อยนะคะ จะลองทาดูเลยนะคะ เฮ้ย เสียอย่างเดียวมันหมุนไม่ได้ อ๋อ ดันข้างล่าง ดันข้างล่าง ลองทาดูเลยนะ เริ่มกลิ่นก่อน กลิ่นเหมือนลูกอมรูปเท้าที่มันเป็นเฮลโลคิตตี้แถมสติกเกอร์อะค่ะ ที่มันจะจิ้มผงแล้วก็แปะกลิ่นเหมือนกันเลย ใช่ ลองทาดูเลยนะ ดูกันจะ อร่อย มันคือลูกอมอะค่ะ ทาแล้วไม่ออกสีด้วย แต่ หวานอร่อย อร่อย <laughs> ก็มีแค่นี้นะคะวันนี้เร็วมาก ก็อร่อยดีนะคะ ลูกอมขอเรียกมันว่าลูกอมลิปสติกแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ